สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch ครับผมพบกับผมเช่นเคยนะตอนเย็นๆค่ำๆแบบนี้ฮะกับการเล่นภารกิจครับรับแมงป่องฟรีนะซึ่งใกล้จะถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะก็คือเรียกได้ว่าเหลืออีกไม่กี่ภารกิจเท่านั้นนะเราก็จะได้แมงป่องกันแล้วนะทุกคนครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนเลยครับผมนี่ครับ นะฮะตอนนี้เรามาถึงนี่ครับสิบสามกันแล้วนะเข้าช่วงสิบสี่นะฮะก็เรียกได้ว่าเกือบจะได้แมงป่องกันแล้วนะ ก็เป็นแมงป่อง limited ตัวนี้ครับย้ำกันอีกทีนะเป็นแมงป่อง limited สีขาวสวยสดใส น่ารับประทานกันแบบนี้เลยอ้าวไม่ใช่แล้วฮะ นะครับก็ตอนนี้ก็ถึงภารกิจที่ยี่สิบหกกันแล้วครับ แน่นอนฮะยี่สิบหกกันแล้วถ้าเสร็จก็เหลืออีกสองภารกิจก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเราก็จะได้แมงป่องกันแล้วนะฮะภารกิจนี้ครับผมรายละเอียดอยู่ที่เขาบอกว่า เขาจะนับเฉพาะจุดสัญญาณที่เรายึดได้นะครับผมแล้วก็เกมนั้นเราต้องชนะเท่านั้นครับนี่ครับช่วงท้ายเขาบอกไว้เลยนะเราจะเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะนับเฉพาะจุดสัญญาณที่ท่านเนี่ยยึดได้ในการต่อสู้ที่ท่านได้รับชัยชนะเท่านั้นครับซึ่งเป็นการยึดจุดสัญญาณแบบไม่ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะก็คือว่าเที่ยวนี้เขาจะนับเฉพาะเกมที่เราชนะนะถ้าเรายึดได้เยอะก็จริงแต่เราแพ้เนี่ยเราก็ไม่ได้นะทุกคนเออเอาสิ เขาบอกได้เลยว่างานนี้ ท้าทายนะแต่เขาไม่ได้จำกัดหุ่นเอาไว้นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะปรับแต่งหุ่นต่างๆมายึดจุดได้อย่างเต็มที่เลยนะแต่ ก็อย่างที่บอกครับเขาจะนับเฉพาะเกมที่ชนะเท่านั้นนะแน่นอนครับ แล้วก็รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ฮะไททันของเรานั้นก็ลดราคาในการอัปเดตอีกแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนโมดูลหุ่นไททันนะครับเขาก็จะลดราคานะครับในการอัปเกรดแน่นอนผมจะต้องไปอัปเกรดนะครับ เจ้าชาเลนก้าครับผม ที่ผมมีอยู่นะผมก็จะไปอัปเกรดเจ้าชาเลนก้าเพิ่มครับประสิทธิภาพนะครับอุ้ยกดผิด อัพเลยครับนี่ฮะปืนยังไม่อัพนะฮะเพราะปืนมีสามเขาบอกค่อนข้างแรงครับเราจะไปอัพต่อครับผมมีอยู่ห้าสิบสองเหรียญนะก็อัพไม่ได้เยอะแล้วฮะแต่มันก็ดีครับเพราะว่ามันถูกนะ ก็อัพไว้ก่อนฮะ ผมจะเน้นเป็นชาเลนก้าเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่า คืออะไรอ่ะผมไม่เน้นเดินนะเพราะมันยิงไกลอยู่แล้วนะครับผมผมจะไม่เน้นในการเดินไฟนะฮะ ก็คือจะไม่เน้นในการเดินไฟ ก็จะเน้นในเรื่องของ damage แล้วก็แต้มป้องกันนะครับ ตรงนี้ฮะก็คือช่องบนกับช่องกลางนะที่ผมจะอัพฮะ ผมอัพเลยครับ ตรงนี้ฮะ อย่างละหนึ่งครับขึ้นไปนะ เรื่อยๆฮะหรือจะอัพช่องกลางนำไปเลยก็ได้ครับนี่ครับนำไปเลยนะเพิ่ม damage ครับ แล้วก็ลดแต้มพิเศษนะครับ แบบนี้เลย เรียบร้อยฮะ แค่นี้ก็ได้แล้วครับผมก็คุ้มค่าแล้วนะเพราะมันลดราคาครับ เก็บน้อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อยนะ ก็ยึดจุดก็ไม่ได้ซีเรียสกับไททันนะผมก็ไม่ได้เน้นไททันครับก็ยังเป็นออมิงอยู่ฮะ วันนี้ครับผมจะใช้บริการครับแฟนทอมฮะ นี่ครับ ตัวที่วิ่งไปยึดจุดได้นะครับผมก็ไม่ได้หวังว่าจะยึดจุดเยอะๆแล้วครับเพราะเราต้องเน้นชัยชนะด้วยนะต้องยึดจุดแล้วก็ชนะด้วยนะเป็นแฟนทอมครับปิดตือน้ำแข็งนะ แล้วก็ตัวที่สองครับโลกิฮะติดปืนลำโพงเลเวลสี่ไปครับสามก็บอกนะ เอาไว้ป้องกันตัวฮะโมดูลเป็น anti ครับจะได้วิ่งยาวๆนะแล้วก็เพิ่มเลือด แล้วก็ออจุนครับเอาไว้ในจังหวะที่โดนบู๊มากๆครับเราก็ใช้ตัวนี้นะเพราะเป็นตัวที่มีปืนแรงที่สุดของผมแล้วนะครับ ก็คือเป็นปืน Mark สามนะต้องเอาไปด้วยฮะตัวนี้ฮะเอาไว้พลิกเกมครับ แล้วก็เจ้าโอโรชิฮะยึดจุดได้ต่อสู้ได้ครับเรียกได้ว่ายาวๆกันเลยทีเดียวโอเคฮะโมดูลก็ยังติดเหมือนเดิมครับ damage สองแล้วก็เพิ่มเลือดสองครับไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ โมดูลใหม่ก็ยังไม่ได้เอามาใช้นะครับผม ลาวาน่าครับแน่นอนครับ สายยื้อครับเอาไว้ยื้อครับเรียกได้เลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะคือเอาไว้ยื้อเกมครับ เอาไว้กดดันเอาไว้ยื้อได้หมดครับเพราะลาวาน่าเนี่ยถึกแล้วก็ ทำได้หลายหน้าที่นะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะผมก็จะไปเล่นโหมดยึดของเหมือนเดิมแหละเพื่อนๆดูซิว่ามันยังไงนะเขาบอกว่าจะนับเฉพาะจุดที่เรายึดได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจุดที่เราปลดเนี่ยเขาจะนับให้เหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่เน้นว่าเราต้องชนะครับอืมน่าสนใจใส่บัฟเหมือนเดิมฮะ ไปลุยกันเลยเพื่อน นี่ครับ เดี๋ยวถ้าจับคู่นานผมก็จะตัดไปนะฮะ แต่ว่าถ้าจับคู่ไม่นานก็ไม่ตัดครับเขาบอกว่าเจ็ดวินาทีฮะ อือหือ อ่ะมาแล้วครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ต้องตัดครับนะก็ไม่ต้องทำเอฟเฟกต์ในการตัดต่อวิดีโอแต่อย่างใดครับเล่นไปเลยฮะ เพื่อนๆจะได้เห็นครับ ว่ายังไงครับ ไปฮะก่อนอื่นแฟนทอมไปก่อนเลยครับผม เอาเฮ้ย ผมกดผิดทุกคน มันกลายเป็น team deathmatch อะ เวรกรรม เกมนี้กลายเป็น team deathmatch ทุกคนโอ้โหตายแล้วเสียเวลามากๆนะโอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมครับเดี๋ยวตัดไปใหม่นะคือไม่เอาอะถ้าเกิดเราเล่น team deathmatch ไปแล้วมันก็เสียเวลาเนาะเพราะว่าเราต้องมายึดจุดนะครับโอเคตัดไปเลยครับ เอาละฮะเมื่อกี้นี้เกิดการผิดพลาดครับผม ก็จะมาเริ่มต้นกันใหม่ครับโดยการกดโหมดยึดครองนะเอ๊ะเมื่อกี้ผมก็กดโหมดยึดครองแล้วนะทำให้กลายเป็นสุ่มไปได้ครับโอเคฮะไปลุยกันเลยครับ ยึดครองแน่นอนนะฮะเดี๋ยวดูครับอ่ะมาแล้วครับรวดเร็วครับ นี่โอ้โหแมปนี้บอกได้เลยไม่ชอบเลยครับผม แบบนี้ผมไม่ชอบเอาซะเลยนะบอกได้เลยครับไม่ชอบจริงๆฮะ ขั้นต้นขอยึดจุดก่อนเลยครับแพ้ชนะไปวัดกันตอนท้ายนะ นี่ครับขอยึดจุดก่อนเลยครับ เขาเรียกว่าเอาจุดเป็นทุนไว้ก่อนฮะ ครับเวลาชนะอุ้ยติดครับเวลาชนะเราจะได้ไม่ต้องซีเรียสว่าเราได้ไม่ได้นะครับอ่าได้แล้วหนึ่งครับ นะครับ เรายึดจุดไว้ก่อนเลยฮะถ้าถ้าเกิดชนะเราก็ได้ไปเลยถ้าเราไม่ชนะเราก็ไม่ซีเรียสนะแต่อย่างอุ้ยไม่ทันครับอะไรวะเนี่ยยึดจุดไม่ทันครับ ตัวหน้าวิ่งเร็วเหลือเกินฮะ ลืมใส่โมดูลวิ่งเร็วมานะครับ ไม่ทันครับทุกคนฮะ นี่ครับเขาบวกกันแล้วฮะ เราก็วิ่งตามตัวหน้าไปครับ เจ้าตัวหน้าวิ่งครับเราก็วิ่งนะ ยึดไว้ก่อนครับ ไม่ต้องซีเรียสครับช่วงแรกนะ โอ้โหตัวนี้ยืนอยู่กลางจุดเลยครับ น่าโดนฮอกยิงฮะ ดีนะครับนี่ไม่ใช่เรานะเรายิงบางๆอยู่ฮะ โอเคครับผม เราได้แล้วจุดครับจุดครับขอจุดครับอย่ายุ่งกับผมฮัลโหลคุณอย่ายุ่งกับผมครับ ได้นะครับปลดนะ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 ปลดแล้วครับจะยึดแล้วครับ ยึดครับอือไอ้เจ้า มาทำอะไรกันตรงนี้ครับสองสามตัวครับ ฮัลโหลฮะมาทำอะไรกันตรงนี้ครับเยอะแยะครับ ออกไปได้แล้ว นี่ครับถึงเขาจะไม่ยึดจุดก็ช่างเขานะครับ เราก็จะได้นะครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่าครับ อ๋อนี่ครับฉลาดครับเขาลงมาครับอย่างนี้ครับเอาปืนให้ต่ำๆนะเฮ้ยฉลาดฉลาดถือว่าฉลาดครับ เขาทำปืนตัวเองต่ำๆครับเพื่อจะให้ยิงโดนเรานะเอเลสตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเจอเราหลอยหลังแล้วจะรู้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ เจอเราหลอยหลังด้วยลำโพงแล้วจะรู้ครับนี่ครับ นี่ครับ บอกแล้วครับทำเป็นเล่นนะครับ ครึ่งหลอดนะฮะลำโพงครับไปนะครับอยู่ไม่ได้ครับ เขาคงจะหมั่นไส้เราแน่นอนครับ เพราะเรานั้นไปยิงหลังเขาไว้นะครับมาแล้วครับผม กวดแล้วนะครับตรงนี้เขาใส่ไม่ได้ง่ายๆนะไปดีกว่าครับ นี่ครับเจ้าเอเลสนะเดี๋ยวมาตรงนี้จะยิงครับ นี่ครับเรียบร้อยฮะลำโพงเลเวลสี่ครับทำงานดีจัดนะครับ นี่จะลงจะมายึดหรือจะมาฆ่าครับเฮ้ยเพื่อนเราจะยึดครับ ไม่ทันปะทันปะ ได้เปล่าไม่รู้ครับแต่จัดการเจ้าเอเลสครับเมื่อกี้เจ้าเอเลสหัวหมอนะ เออเอเลสหัวหมอครับเราจะเรียกว่าเจ้าเอเลสหัวหมอนะทุกคน นะฮะเจ้าเอเลสหัวหมอครับฉลาดนะเอาปืนทำเตี้ยๆฮะแล้วจะยิงเราครับไปหลบครับเขายิงเราแล้วฮะ นี่ครับเขาเปลี่ยนตัวมายิงเราครับเราไปแล้วครับอยู่ไม่ได้นะ ฮัลโหลไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนั้นนะครับ เราขอแค่ยึดจุดครับ เมื่อกี้ได้มาจุดหนึ่งแล้วนะจุดแรกครับ จุดตรงนั้นไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้เราจะได้จุดนี้ครับ มาฮะอุ้ย มายิงอะไรกันตรงนี้ครับผ่านหน้าเราไปครับ อุ้ยโดนยิงครับจะตายก่อนนะลูกได้แล้วครับผม ปลดด้วยยุดยุดด้วยครับอุ้ยเขาตามมายิงครับ อือเราอยู่กลางสงครามครับเราต้องลงกันครับผมฮัลโหล ไม่สวยครับแบบนี้ครับตรงนั้นเลือดน้อยครับ เลือดน้อยยี่อุ้ยแตก เรียบร้อยเลยครับเอเลสผมแตกนะสู้ครับ ต่อไปเป็นการไฟนะครับเพื่อทำให้เราชนะเนาะได้มากได้น้อยไม่สนครับ เพราะเขาเน้นให้เราชนะนะทุกคนแหมกดโดนอยู่เรื่อยนะเซลล์พลังงาน เราต้องชนะเท่านั้นครับจุดที่เราทำมาถึงจะได้ฮะเราค่อยไปดูอีกทีว่าได้เท่าไหร่ครับ ไปจ้าแอนแอนครับเราเล่นสนุกอยู่แล้วครับแอนแอนครับนะเมื่อกี้ใช้โลกิลำโพงไปแล้วครับผมบอกแล้วว่าโลกิเนี่ยปัจจุบันนี้ครับจะกลับมาเทพนะเพราะว่าได้ปืนดีๆเยอะครับ ปืนดีๆที่เหมาะกับโลกินั้นมีมากครับทุกวันนี้นะฮะไปจ้า ไปกดดันคู่ต่อสู้ครับ นะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นทำอะไรยากครับ ไม่ได้มีประโยชน์แล้วครับผมมาทำให้กดดันคู่ต่อสู้ครับ อือหือนี่ครับ นี่ครับให้คู่ต่อสู้ตกใจแล้วก็หนีไปครับ เขาเรียกว่าละพื้นที่ครับเดี๋ยวเราจะมาจะยึดตรงนี้ครับ เราลองความสามารถอีกนิดนึงครับผม นะ ยิงครับยิงไล่ฮะขอ ขอหน้าดื้อๆครับไปครับ เขาเรียกว่าขอกันดื้อๆครับฮัลโหลให้ไหมอ่ะโอ้สามตัวนะครับไม่ไหวแล้วครับผมอันนี้ครับอยู่ไม่ได้นะทุกคนแตกเลยฮะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเขาไม่ให้นะทุกคน แต่เรากำลังจะชนะครับ ไปครับเขาไม่ให้เราก็ไม่เอานะไปฮัลโหลวิ่งโดดครับวิ่งแบบนี้ครับ จุดเออเขาเรียกอะไรนะจุดมีให้ยึดน้อยเหลือเกินครับเพราะเราจุดยึดนำไปหมดแล้วนะ อ่าอ่าตรงกลางมานะครับผม อ้าวจบพอดีฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเป็นไงนะก็เป็นการเล่นเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับสนุกสนุกแบบนี้นะฮะก็ใช้เวลาไม่มากครับในการยึดจุดสัญญาณนะนับเฉพาะเวลาที่เราชนะซึ่งครั้งนี้ผมก็ชนะแล้วนะ เดี๋ยวไปดูครับ ยึดมาเท่าไหร่ฮะโอ้โหครับตอนนี้ยึดมาได้สองจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิ เพราะว่ามันมีปลดด้วยว่าเขาจะนับให้ไหมนะ อ้าวผ่านตรงนี้ครับ มาดูกันครับ สี่ครับอ่าโอเคนะฮะยึดได้สองปลดด้วยนะครับก็จะเป็นสี่จุดครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรยากนะขออย่างเดียวให้เราชนะครับผมโอเคก็ขอให้เพื่อนทำภารกิจกันอย่างสนุกสนานนะรู้เคล็ดลับกันแล้วอะไรกันแล้วก็ไปลุยกันต่อได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับผม